มา ถั่ว แบนตำอร่อยหวาน หวานน้ำอ้อย ได้อะไรกินกัน ได้อย่างกินกันเนาะ ติดตามทุกคลิปขอบคุณค่ะมามามากินขนมจีนก่อนพามูกิน หามูกินข้าว ผัวเอ้ยอย่าพายุ่งให้เด้อลูกเอ้ยเจ้าอิ่มมาแล้วว่าแยกไปก่อนนะค่อยว่ากันเอาเจ้าของก่อน ฝรั่งบ้านนี้รู้นะโมโหหิวบ่คือชาวบ้านเด้อ พี่นุช ย่างปลาหมึก ขึ้นฮอดบ้านเฮาเลยเนาะ พอเด้อมักกันอย่างซื้อเวลาไปบ้านซื้อปลาหมึกตัวใหญ่ๆดีๆให้แล้วเพิ่นก็ย่าง แล้วเพิ่นก็ใส่ลาบหัวปีเนาะภาษา แกงอ่อมผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักทอดมักย่าง พี่ตาลสั่งเลยหน้าโรงพยาบาล อาหารบ้านเฮา อาหารบ้านเฮาสั่งได้ อยู่นี่เฮ็ดเอง ปกติยายจ๋าส้มตำไม่ใส่น้ำตาลมาเจอน้ำตาลอ้อยที่พี่นุชส่งมาให้ จิตใจเด้อ ใส่น้อยนึงเนาะเขาก็สิหวานหอมของเขาออกมาหน่อย ข้าวเตาอบหม้อลมควันเขาทายอ่ะ ขนมจีนเส้นน้อยนุ่มดีมากถ้าเจอโปรโมชั่นต้องรีบยกนะ บอกสามีแล้วเวลาของเอเชียเข้าเนาะ มาไกลฮอลแลนด์เลยนั่นน่ะ คิดฮอดหลายเด้อ <laughs> คิดถึงคิดถึงขอบคุณค่ะ ปีใหม่สาวโสดไปฉลองไหน ตั้งแต่4 โมงเย็นเมืองไทยเขาอ่าน เมืองไทยเขากินสลัดขนมปังเนอะอยู่นี่โดดใส่แต่ปลาร้า <laughs> พรุ่งนี้วันอาจารย์ลูกขอ มันโกเก็ตทอด หมูอบสลัดโนซานซอสฝรั่ง ยายจ๋ายังไม่รู้ยายจ๋าจะจอยกับลูกอะไรเลยเนี่ย นะ <laughs> เอาจริงๆ <laughs> ไม่เอาเลยอะ กินบ้านเราสบายๆฝรั่งปนไทยนะคะ พรุ่งนี้เขาเชิญกินกันอาหารเย็นโอ้ยค่อยบ่ห่วงนะ บ่สะออนนำฝรั่ง ฝรั่งน้อยกินเป็น บอ ขนมจีนใส่มิกกี้ซอส ได้ ฮอทดอกทอดกับ ketchup นะซอสไก่แล้วเขาก็ไม่กิน ขนมจีนนี่ชอบกินอยู่นะข้าวเหนียวนี่โอ้ยกินได้ทุกวัน หมูทอด ยาดาเก่งกินกับยายทุกอย่าง และก็ <laughs> มาเลย ขอบคุณค่ะพี่สมพร นี่ผักชีลาวตั้งแต่ซื้อมากินกันตั้งแต่น้องมุ้ยมาแล้วเนี่ยยังอยู่ในตู้นะเพราะเราได้ของสดๆใหม่ๆจะอยู่ได้นาน มะเขือก็ยังสดอยู่เลย หมดละจิ้มเจียวปลาร้า กินน้ำพริกปลาร้ามุ้ยทุกวัน สะใจ วันนึงต้อง ให้ได้แบบจี๊ดจ๊าดเวลาหนึ่ง บ่เผ็ดอยู่บ่ได้ชีวิตนี้ นี่จะไปไหนก็ไปนะ หายห่วง อยากกิน <laughs> เจอโคเต็มๆมาครับ เพื่อนคนใจ แซ่บค่ะ ว่าไปปลาหมึกย่างแบบนี้ไม่ได้กินโดนแล้วนะ กินให้ยี่พอ ซื้อปลาหมึกตัวใหญ่ให้ในห่วงกินนะ ของคนต้องซื้อแยกให้ต่างหาก เพิ่นสิแต่ข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่เตาถ่านเขานึ่งข้าวแล้วแล้ว เพิ่นก็สิย่างกินแต่ข้าวเหนียว แจ่วปลาร้าเพิ่น สูตรแจ่วปลาร้าพ่อเพิ่นก็คือต่างหาก ตำแบบบ่คั่ว เหมือนเครื่องพริกแกงอะ เวลาไปป่าเพิ่นตักใส่ถุงไป มันไปหาปลา หากบ หาหยังได้เพิ่นก็ใส่กระบอกเขย่าได้เลย พริกแกงสูตรพ่อ ไอ้แจ่วสูตรอีพ่อนะ แจ่วบองพริกดิบพริกแห้งอะ สูตรแม่อีกต่างหาก แจ่วบองพริกขั่วพริกหอม สูตรพ่ออีกต่างหากแล้ว คิดฮอด ปลาหมึกถ้าซื้อให้เพิ่นแล้วอย่าไปยุ่งเลย แล้วตัวใหญ่ๆ งามๆ เพิ่นเอาไปย่างกินกับข้าวเหนียว มีอะไรอีกคุณลูกสาว ถั่วแบนตำอร่อยกว่าถั่วแขกเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่าถั่วแบนนี่มันบ่ขิว หวาน ปีใหม่จะขึ้นเวรด้วย 2 วัน ได้หยุด 2 วัน จะไปทำบุญไหว้พระวัดโพธิ์ วัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง สาธุ สาธุนะฮะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อนะ บ้านเราก็นั่นแหละจริงๆ อยู่บ้านเราสุขใส วันหยุดไปทางนี้ก็เนาะ อยู่ที่นี่ก็หนาวๆ โอ้ย แข็งจะกรอบเลย กรอบนะ สะใจ มันต้องซีจังอีสวง ทีนี้ก็พาไปเถอะทีเนี้ย อิ่มแล้วอะ ไปได้ก็ไป <laughs> เพราะลูกผัวเขาไปแวะแฮมเบอร์เกอร์ นู่นนี่นั่น เฮาก็บ่เอาเนาะ กินได้แต่ว่ามันผะอืดผะอม มันไปเจอกาแฟร้อนไม่ถึงกลืนอีก โอ้ย ทำตัวอยู่ยาก ผู้ดีกับเขาบ่เป็น <laughs> กาแฟฮ้อนบ่ถึงกินกะท้องอืดดอ พี่รักค่อยนะ เออ <laughs> ยิ่งเฒ่ายิ่งเว้ายากกะจั่งซี้ละวะ จังว่า กาแฟบีบจากเครื่อง ผู้ดีตางามก็ว่าฮ้อนบ่ถึง <laughs>